กำแพงเมืองจีนค่ะ ประเทศจีน
เก่งมาก
จริง
เก่งมาก ไปค่ะ
เมอร์ไลออนสิงคโปร์ ขอบคุณครับ
ต่อไปค่ะ
โอ้โห มาชูปิกชู ภูฐาน ไม่ใช่ประเทศไม่ถูกค่ะ
สถานที่ถูกแต่ประเทศไม่ถูกเอาละค่ะมีโอกาสค่ะ
ประเทศอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยหนูไม่รู้จัก
ไม่รู้อ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มาสถานที่ถูกแล้วเหลือประเทศ
ไม่คืออะไรนะ มาชูปิกชู แต่ไม่รู้ประเทศอ่ะ
น่าจะใช่นะ
ปากีสถานอ่ะ
ผิดค่ะ
มาชูปิกชูประเทศ
กลับมาโง่อีกเหรอ
ไม่รู้แล้ว
มาชูปิกชูประเทศ เปรู
เก่งมากทุกคน
ต่อไปค่ะ
โคลอสเซียม อิตาลี
ต่อไปค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
เฮ้ยทำไมพี่นุ่นเก่ง
ไอไอไออะไรมันเรียกว่าอะไรวะ
แล้ว
หนูไม่รู้ประเทศอีกแล้วอันเนี้ย
ภาษาอังกฤษนี้อันนี้อะไร
ทัชทัชไมฮาวเหรอ
ประเทศอะไรคะ
ฝรั่งเศสปะ
สถานที่ถูกแล้วสถานที่ถูกแล้ว
เชิ้ต
ทัชมาฮาลประเทศอะไรอินเดียเหรอ
คือไม่รู้จักชื่อไอเนี้ย อ๋อ
อุ้ยอันนี้ไม่รู้อ่ะอุ้ยอันนี้อะไรนะ
อันนี้อะไรคะ
รูปปั้นอ่ะ มันอยู่ในเมืองไอริโอเดจาเนโรอ่ะ อยู่ประเทศบราซิลอ่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรอ่ะ คิดคิดเคาะคิดดอก
อะไรอ่ะ
เกือบถูก
อุ้ย
คิดไม่ออก
คิดอะไรอ่ะ
คิดถึงนะ
คิดโตเคาะคิดคอนโต โอ้พี่นุ่นสาบายเสียใจจัง คิดตู แล้วกูต้องไปต่อ
แหวก
คิดโตเฟอร์
ผิดค่ะ
คิสโตเล เลอะไรวะ คิสโตเลโอ
อุ้ยเกือบถูก
คิดโตเลยเด้ง
เกือบถูกเกือบถูกเกือบถูก
คิสโตเลเด้งโต
ถูกค่ะ
คิดโตเลเด็กโตเหรอ
จ้าอยู่ประเทศอะไรคะ ประเทศอะไรคะ ถูกต้อ ง
ตู
บูไนปะวะ
ฮะ
โอ้อะไรวะน่ะ
คือมันคือประเทศอียิปต์ปะ
ถูกประเทศถูก
อยู่ในอียิปต์
แต่มันคืออะไรอ่ะ
มันก็คืออันนั้นแหละ
อ่ะพูดพี่พูดเลยตาม
ก็คืออันนั้นแหละหนูว่านะอย่าไป
พีระมิดเหรอพีระมิดประเทศอียิปต์
อย่าไปคิดเยอะ
คืออันนั้นแหละ
เยอะ ว้าว Amazing
โอ้โหเบบี้ที
มันเรียกว่าอะไรคะหน้าบริษัทเรา
ต้นไม้ มันคือประเทศฮาวายเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โห
อะไรอ่ะ
ฮาวายมันเป็นประเทศป่ะแม่
ประเทศไทยเหรอ ต้นตีนเป็ด
ต้นตี
มันคือมันรู้ว่าคือต้นเบาบับ
อ่ะอ่ะแล้ว
ก็ถนนไงถนน
ต้นเบาบับเหรอ
เอออยู่ประเทศเออมันมีการ์ตูนเรื่องนี้
มาดากัสการ์
ใจมาก
คือกูอุ้ยทะเลสาบสีชมพู
อยู่ที่
อุ้ยบราซิล
เฮ้ย
อุ้ยอะไร
เอ่อทะเลสาบสีชมพูออสเตรเลีย
ถูก
เก่งมาก
พี่รู้ได้ไงอ่ะเป็นไกด์จริงๆพี่ต้องเป็นไกด์มันต้องมีสักอันแหละอุ้ย
โอ้ย
เออไอ้นี่
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
โมไอ
ผิด
ไม่ใช่
มันเป็นอะไรครับมัน
มันเป็นภูเขา
อ่าภูเขา
ภูเขาคอ
ไม่ใช่
มัดคอ
ไม่ใช่
เขาลัดลัดอะไรไม่รู้
รัดมากกว่านี้
รัดมาก
รัดมากภาษาอังกฤษ
ภูเขารัดมอ
ประเทศ
ไม่รู้
ภูเขาลัสมอ ประเทศเอ่อ
พูดมา
ภูเขาลัสมอ สเปน
ผิด
ฝรั่งเศส
ผิดโอบามา
สหรัฐอเมริกาภูเขาลัสมอ
ประเทศ
สหรัฐอเมริกา
เออใช่พี่แต่พี่รู้แล้วว่ามันอยู่ อ๋อ หอเอ็นเอ้ยไม่ใช่หอเอ็นอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
ดี
หอไอเฟล
ประเทศ
ฝรั่งเศส หอเอ็น
เกิดมากับดิกชันนารีปะ
อุ้ยนี่อะไรแบบนี้เลย
พนมรุ้ง
คล้าย
เฮ้ย
มันคืออยุธยาเหรอ
ปราสาท
ๆไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ปราสาท
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่ใช่ปราสาทอ่ะ
ตื้อๆชัยแอร์
ตึ๊ดตึ๊ดชัยแอร์ตึ๊ดตึ๊ดชัยแอร์
นคร
นครอะไรนคร
นครศรีอยุธยา นครละนครวัด
เออ
ประเทศอะไร
ไทยแลนด์
ไม่ใช่ มันเคยอยู่แต่แต่ว่ามันโดนเราไปแล้ว
มากเลยอ่ะ
มันเคยอยู่แต่ว่าโดนเราไปแล้ว
เมียนมาปะ
ผิด
อุ้ย
นครวัด ลาว
ผิดจะถูกใกล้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 
นครวัดกัมพูชา มันเหลืออันเดียวแล้ว
อุ้ยเขาถูกว่ะ
เฮ้ย น่าจะเกาหลี เอ่อ ปราสาท ไม่รู้ว่าไม่รู้ชื่ออะ เออไม่รู้
มันเป็นอะไรคะ เหมือนที่ไทยเราก็มี
พระราชวัง
อ่าพระราชวังอะไรคะ
อะไรสามพยางค์
หันหันของหันของ
พระราช
ไหน
พระราชพระราชินีโอ๊ย
พระราชวัง
ของอะไร
พระรา
เขียง
ชวัง เขียง เขียง จักรพรรดิ ไม่ใช่ จักรพรรดิไม่ใช่
พระราชวัง
พระราชวังเขียงข้าง
ไม่ใช่มันมีคำเดียว
พระราชวังข้าง
พระราชวัง สี
ไอ้หลิงพูดไปแล้วมีคำถูกอยู่แต่ว่าเขียงอะมันผิด
เขียง
มันคือพระราชวังพยองบกกุงปะ
ว้าว
เกาหลีใต้ มันคือพระราชวังต้องห้ามใช่ปะ
โอ้เก่งมาก
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
เกาหลีใต้
โอ้ คนลุกคนลุก
สีบ่อย
ราชวัง
เอาว่ะ
พยองบกกุงอุ้ยเก่งอ่ะเออแต่เขาจะเขียนว่าเคียง เคียงบกกุง
เคียงเนี่ย
เออ
พยอง
ใช่ออกเสียงตัวไวยากรณ์ด้วย
พยองบกกุง
ประเทศอะไรนะ
เก่งจังวะ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่แถวแถวฝรั่งเศส
หอนาฬิกา
อืมมันคือมันคือประเทศในในประเทศโอลิมปิกปะ
ไม่ใช่ค่ะ
ก็โอลิมปิกมีทุกประเทศ
หอนาฬิกาประเทศอังกฤษ
ถูก
หอนาฬิกาอะไรหอนาฬิกาอะไรชื่อ
ชื่อเออ
อะไร
กำเนิดจักรวาลอะมันทำไม
อุ้ย
ชื่อ
Universe
ไม่
หอนาฬิกาโอเวอร์
เออมันคล้ายๆกับโอเวอร์แต่มันไม่ใช่ไปก่อน
พี่เตยได้แล้ว
บิ๊กเบนประเทศอังกฤษ
เออโอ้โห
จริงมันเกิดอะไรวะ
เกิดที่พระราชบัณฑิต
ภูเขาไฟฟูจิญี่ปุ่น
ทำไมหนูไม่ได้
ครับ
อะไรวะ อยากได้ไทยบ้างอะพี่
ไปค่ะ
เทพีเสรีภาพ สหรัฐอเมริกา เริ่มไม่มั่นใจในตัวเองอะ
ไปค่ะ
อะไรวะทำไมหนูมองทุกรูปเหมือนประเทศไทยหมดเลยวะ
ต่อไปว่า
อะไรอ่ะ
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ในที่เดียวกับ
แถวกรุงเทพ
บิ๊กเบน
ชิงช้าสวรรค์
งานวัดปะ
อันนี้จำชื่อไม่ได้ อะไรวะ
เสาชิงช้า
มันอยู่ใน
แม่น้ำเจ้าพระยาปะเนี่ย
เอาง่ายประเทศนี้ประเทศอะไรนึกออกไหมนึกออกไหมนึกออกไหมประเทศนี้
ไทย
อัน
ประเทศอะไร
นี้คืออังกฤษ
ถูก อยู่ในเมืองหลวง
แต่มันเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ
ลอนดอน
เออ ที่อยู่บริเวณนี้
บิ๊กอายก็ไม่รู้ไปแล้วแม่ว่าอะไร
ตาตาลิก้า
อะไรอ่ะไอ
ตา
ตอบไม่ถูกค่ะ
ลอนดอนไอ
เฮ้ย
ประเทศอะไรวะ
ถูก
อังกฤษ
ได้เลยได้ตอบถูก
ไปครับ
อยู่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  มันคือ หินเหรอ
หนูอยากตอบ
มันคือเจดีชเวดากอง ไม่ใช่
มันคือที่ไทยป่ะ
ไทยอีกแล้ว
ค่ะ
มันคือ
มันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยอยู่ไทยอยู่ตอนเนี้ย
มันอยู่ไทยดิเนี่ย
ใช่เหรอ จริงเหรออยู่ไทยเหรอ
ไทย
ไม่ได้อยู่ประเทศไทย
อ้าวถ้าไม่อยู่ประเทศไทยก็อยู่พม่า
ไม่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย
เจดี
ที่น่าจะเขาตีกันก็วะเขาตีกัน
หินค้ำเหรอ
มันหินมันอยู่ฝั่งไหนมากกว่า
ไม่รู้แล้วอ่ะ
ไม่ใช่เจดีแต่อีกชื่อหนึ่ง
ใช่ปะ
วัดเหรอ
มันคืออะไรอ่ะ
เจดีสถาน
อยู่ลาวเหรอ
ไม่
มันคือพม่า
ใช่ถูกประเทศถูกแล้วหรือสถานที่
แล้วมันไม่ใช่เจดี
มันคืออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร
พนม
เขาเรียกว่าอะไร
มีคำว่าพระ
พระอัฐ
ผิด
พระพระรักโยมนะ พระธาตุ
อาตมารัก
พระธาตุดอยตุง
โอ้โหบอกว่าไม่ใช่ประเทศไทย
ตอบพยานถูกแล้ว
ถูกแล้ว
พระธาตุว้าว
พระธาตุ
นอกและอะไร
พระธาตุใน
พระธาตุอิน
เออพระราชอินไร
พระธาตุอินทนนท์อินเอาอินถอดอินอินปอก
พระธาตุอิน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 ตากอินแสดงว่าอินแขวนนะดิ
เออหรือว่าพระธาตุอินแขวน
โอ้
พม่า
ประเทศกัมพูชา
ว้าว
พระธาตุอินแขวนประเทศพม่าได้ยังไงวะกัมพูชา
แล้วก็จบที่เรียบร้อย
คือพันหรือยังพี่เตย
พี่เตยถึงพันอ่ะ
แบ่งน้องได้เปล่า
พี่เตยมามือของจริงอ่ะ
รวบรวบสุดท้าย
หอนาฬิกาเกือบได้แล้วนะ
เก่งมาก